ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับรายการทีวี Harvest Moon แล้วกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดผมก็มาคลิกเปิดทีวีเหมือนเดิม ก็เลือกมานะครับ วันนี้จะทำเป็นช่องซ้ายมือกับรายการ The Shogi Hour นะครับ จำไม่ผิดน่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับเหมือนหมากรุกจีนนะครับ พวกพวกเกมเกมโกะหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าน่าจะใช่เดี๋ยวดูดูภาพแล้วก็ดูในส่วนของรายละเอียดไปด้วยกันนะครับ ก็กดไปทางปุ่มซ้ายก่อน The Shogi Hour วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเกมที่เล่นระหว่างผู้เล่นระดับ สิบ แดนนะครับ วงเล็บผู้เล่นคนแรกและผู้เล่นอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง แดนนะครับ ผู้เล่นคนที่สอง ก็น่าจะเป็นการเดินหมากเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ ห้า หก อะไรอย่างเงี้ย หก สี่ มายาวๆ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งผู้เล่นอย่างเฟิร์สก็ผู้เล่นแรกนะครับ ก็จะเดินหมากไปตามตามตัวเลขตามลำดับนะครับ ก็ผมอ๋อแค่นี้น่าจะวิ่งมาขนาดนี้ ผมก็เหมือนเหมือนเหมือนคลิปก่อนก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นการเดินเดินหมากนะครับ ที่เดินไปตามตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งที่หก ผมจะเทียบกับอะไรดี ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เหมือนกับอะไรนะ ละติจูดโลกอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ว่าอยู่องศานั้นองศานี้นะครับ แต่ก็จะเป็นอยู่ในตารางหมากรุกนะครับ หมากโกะนะครับ ขออภัยด้วยจำชื่อจำชื่อไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เขาก็บอกต่อด้วยว่าเราจะจบจะจบที่นี่นะครับในในวันนี้นะครับ แล้วก็เล่นเกมต่อไปในครั้งต่อไปนะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนื้อหาก็จะมีสั้นยาวบ้างนะครับ กับรายการทางทีวีนะครับ แล้วก็วันนี้กับในส่วนของรายการ The Shogi Hour นะครับ โอเคนะครับ ก็ลาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันครับแต่ท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขนะครับ ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ อย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้ สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ